มาสวัสดีครับ FC ยามเย็น ค่ำๆครับผมวันนี้ก็ค่ำแล้วครับผม พอดี หลายสิ่งหลายอย่างเนาะไม่ได้อัปเดตให้ FC ได้รับชมเลยครับผมมา วันนี้ก็อัปเดตครับผมวันที่ 28 วันที่ 28 มีนาคม 68 อันนี้แบบยังไม่ได้ต่อนะครับนะเพราะทีมงานก็จัดมาให้ ก็เลยอัปเดต ให้ FC ได้รับชมเป็นสีมะขามเปียกครับผมตัวนี้ ก็จะโดนแสงของโทรศัพท์ก็จะออกแบบนี้หน่อย ถ้าดูกลางวันก็เหมือนมะขามเปียกเลย FC ต่อด้วยสาย PE แล้วก็มีสีใบไผ่ก็จะเป็นรูปแบบนี้สีใบไผ่ครับผม ตัวนี้ตะขอสแตนเลสนะผมนะสแตนเลสกลม ต่อด้วยสาย PE แล้วก็ ดู ต่อปลายเอ็นครับผม แล้วก็ทากาวให้ด้วย กันหลุด คือเอาให้ร้อยเลยครับผม นี่นะ แล้วก็จะไปต่อครับผม เผื่อ FC ชอบ 15 หลัก มีตั้งแต่ 15 หลัก อันนี้คืออัปเดตเลยคือใช้งานทั่วไป ก็คือขนาด ของวงคืนก็ 5 นิ้วครับผม วงเอ็นกับวงเชือกจะอยู่ที่ 5 นิ้ว ของไม้บรรทัดวัดมาจากตรงนี้ผมนะ 5 นิ้ว อันนี้เป็นของไก่โดยเฉพาะ อันนี้คือ 5 นิ้วหลักปกติครับผม ถ้ามันยาวมันจะสูง เวลาปักมันจะ สูง แล้วก็ชนอก ต้องปักก็ปักเฉียงๆอย่างนี้ อันนี้ยังไม่เข้าหลักครับผม เดี๋ยวไปเข้าหลักอีกที อีกสีนึงก็จะเป็นใบไผ่ ใบไผ่แห้ง สีใบไผ่แห้ง ก็เหมือนใบไม้แห้ง ก็พรางตาหน่อย ชุดละ15หลักตัวนี้ แนะนำ FT ก็มี15หลัก 25หลัก 30หลัก แต่25นี่25หลักคือ2ชุด ปักรอบไก่ต่อ ถ้าเป็น30ก็คือ ชุด30หลักมันก็ปักรอบเลย คือผืนเดียวครับผม15หลักก็ต้อง2ชุดจะปักเวลาเราไปต่อปักรอบเป็นวงกลม ผมก็รีวิวให้ ได้รับชมอยู่การปักคืน แล้วก็วิธีเก็บคลื่น ใช้อย่างไร อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อมาแนะนำอัปเดตผีเสื้อครับผม ขนาดของวงก็ปกติ EFC หลายท่านถามว่าวง เล็กหรือวงใหญ่ก็ปกติใช้งานทั่วไปนะ FC ก็คือ5นิ้ว 5นิ้วครับผมแล้วก็ ถ้าจะใหญ่หน่อยก็6นิ้ว7นิ้ว8นิ้วครับผมอันนั้นก็คือพิเศษ อันนี้คือใช้งานทั่วไปเวลาปักก็ปักตรงๆนี้มันจะออก2ด้านนะผมเป็นผีเสื้อ เวลาปักจะออก2บ่วง อันนี้ชุด15หลักจะอยู่ที่30ตา ตัวนี้นะ30ตาก็จะปัก เกือบรอบไก่ได้ครับผม30ตา 30 ตา 15 ก็ 30 ตา ถ้า 20 ก็ 40 ตา ก็ไล่ตามตาครับผม เพราะว่าหลักหนึ่งจะมีสองวง สองตา สองบ่วง อันนี้เป็นผีเสื้อ ตัวนี้เป็นผีเสื้อ อันนี้คือยังไม่ได้ต่อให้ FC อันนี้คืออัปเดตให้ดูก่อน เพราะว่าห่างหายค่อนข้างนานครับผม ก็มัวแต่ทำก็เลยไม่ได้อัปเดต ก็โอเค คลิปนี้ครับผมฝากขอบคุณ FC เช่นเคย ที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยเอาโอเคครับ ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านขอบคุณครับ